ลูกยังปั่นจักรยานไม่เก่งนะลูกเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะลูก
ไม่ปั่นเร็วหรอกครับพ่อเพราะผมก็กลัวล้มเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถใหม่ว่ะเฮ้ย
แล้วยกล้อให้พวกเราดูหน่อยสิ
พ่อเราบอกว่าห้ามขับเร็วอ่ะ
นี่นายป๊อตหรืออ้นเอ็น
ถ้าไม่กล้าก็ออกจากแก๊งเราไปเลย
ก็ได้ก็ได้ พวกเด็กเกเร
เอาวะเนี่ย จะไปไหนนะลูก
ผมจะไปปั่นจักรยานเล่นนะครับพ่อจะไปหาเพื่อนครับ
ลูกยังปั่นจักรยานไม่เก่งนะลูกเดี๋ยวหนูออกไปถนนน่ะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะลูก
ไม่ปั่นเร็วหรอกครับพ่อเพราะผมก็กลัวล้มเหมือนกัน
เอา ยังไงหนูก็ระวังหน่อยละกัน
ผมไปนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถใหม่ว่ะเฮ้ย
ไอ้อ้นมีรถใหม่เว้ย
เป็นไงเท่ไหมพวกนาย
เฮ้ยอ้นเอ็น นายอะ ลองขับแรงๆแล้วยกล้อให้พวกเราดูหน่อยสิ
พ่อเราบอกว่าห้ามขับเร็วอ่ะ เราก็ยังขับไม่เก่งเลย
อ่ะนี่นายป๊อตหรืออ้นเอ็นนี่นายยังกล้าเรียกตัวเองว่าอยู่แก๊งอสรพิษเหรอ
ถ้าไม่กล้าก็ออกจากแก๊งเราไปเลยไอ้เด็กน้อยเอ้ย
ก็ได้ก็ได้ พวกเด็กเกเร
ดู
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนู เป็นอะไรไหมเนี่ยโอ้ยลุกขึ้นแล้ว เป็นอะไรไหมเนี่ยหนูทำไมมาขับรถแบบนี้
เฮ้ย
เจ็บครับนะ
อ้นเอ็นเป็นอะไรเปล่า
โอ้
นี่พวกหนูทำไมให้เพื่อนที่ขับรถยังไม่เก่งเลย มาขับรถสวนเลนแบบนี้
ก็เขาอยากอยู่ในแก๊งผมอ่ะเขาก็ต้องขับรถเป็นสิครับ
เขาก็ต้องเฟี้ยวแบบพวกผมสิครับคุณนะ
การจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ ไม่จะเป็นว่าเขาจะต้องเก่ง ต้องขับรถเก่งนะลูกหนูพูดแบบนี้มันกดดันเพื่อนให้เขาต้องมาทำแบบนี้เขาอาจจะได้รับอุบัติเหตุได้นะลูกนะเพราะเขายังขับรถไม่เก่งนะลูกถ้าเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ถึงขั้นเสียชีวิต พวกหนูจะเป็นตาบาปไปตลอดนะลูกนะต่อไปถ้ารักเพื่อนแล้วหวังดีกับเพื่อน อย่าให้เพื่อนได้รับอันตรายนะลูก
ครับคุณน้าพวกผมจะไม่แกล้งเพื่อนแล้วครับ
ผมจะไม่ให้เพื่อนทำสิ่งที่อันตรายแล้วครับคุณน้า
ผมจะอ่อนโยนและนุ่มนวลกับอ้นเอ็นแล้วครับ
เอาเข้าใจก็ดีแล้วไป พาเพื่อนลูกกลับบ้านไป
อ้นเอ็นฉันขอโทษนะไป่ะฉันพากลับบ้าน
อ่ะดีดีลูกดีดี
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เท่ากว่าแม่ ของพวกเจ้า เท่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุ30คิดว่าเฮาอายุ30